กาดประกาศผู้ใดเหยียบขี้
ก็ว่าจังสั่นเนาะบัดนี้ ลูกหลา อันไปใส่น้อลูกหลาคอยน้อ
โอ้ยพ่อลูกหากะเฮ็ดกินแล้วนี่
โอ้ยพ่อเรานำหาเจ้าอยู่แหม อันลูกหลามื้อนี้พ่อจักเป็นหยังดอกแหม ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ มันปวดมันเมื่อยเบิดตนเบิดโตนี่ อันมาไว้ๆแหน่มาบีบมานวดให้พ่อแหน่ให้พ่อใส่แหน่
เอาเป็นหยังคือใส่แต่ลูกแท้
เอาบ่ใส่ลูกสิให้ใส่ไผเนาะ
คือบ่ใส่ แต่ละเบิดแต่ละเว้นมีแต่ใส่แต่ลูกแม่พ่อ
เอาสร้างสิว่าก็ให้ใส่แหน่เห็นว่า
ลูกล้นเมื่อยได้พ่อเอ้ย
โอ้ย จักหน่อยมันก็มีแห้งโอ้จักหน่อยมันก็เศร้าเมื่อยดอก <laughs> ลูกหลา อัน ลูกหลาบีบให้พ่อในจักบาท พ่อในหูสึกปวดน้ำตนน้ำตัวนี่ปวดแห้งสะเน่
เป็นหยังคือบ่ให้อีแม่บีบให้ละพ่อ
โอ้ยแม่ของเจ้าหันมือก็แข็งแข็ง บีบแห้งสิปวดเติม มืออ่อนๆคือมือลูกนี่ บีบมันจังมีแห้งสันตัว อันว่ามาบ้านลูกละอันมานั่งถ้าบีบให้พ่อในจักบาท โอ้ยอย่าสิเฮ็ดคือบ่แม่นลูกกับพ่อหลายเฮ็ดคือย่านพ่อนี่แหมพ่อได้นี่บ่แม่นไผได้พ่อ
แต่พ่อนั่นแหละ พ่อน่ะเป็นคนเฮ็ด
เอาบีบลูกละบีบ ให้พ่อในจักบาทโอ้ยมันปวด
พ่อ
บีบลูกบีบโอ้บีบให้มันถือลูกหลานเด้อคันมันถือพ่อสิบอกดอกโอ้ยสมอ่อนบ่ นุ่มไปเด้มือก็ได้อ้อ โอ้ยมาทางพิธีลูกมันจังสิถือแน่ฉันสิจับใส่ก็ได้ เอามาลูกหลานมา โอ้ย โอ้ย โอ้ยบีบให้อ้ายแน่อ๋อ
หยังได้นี่พ่อคือว่าบีบไม่อ้าย
โอ้บีบให้พ่อแน่มาลูกมา บีบลูกบีบโอ้ยับลงอีกลูกยับลงอีกสิถือกันลูก โอ้ โอ้สิถือแล้วลูกสิถือแล้ว โอ้โอ้ โอ้มาลูกมาโอ้ย โอ้โอ้
เจ็บตรงไหนอีกแม่พ่อ
โอ้ โอ้ โอ้ยมองดีบ่แม่นบ่แม่นมองนี่ละลูกว่า
มองนั่นบ่พ่อ
แม่นมองนี่ละโอ้ลูกข่อยก็เป็น
เจ็บตรงไหนอีกก็บอกลูกเด้อพ่อเด้อ
ลูกข่อยก็เขาท่าอยู่เด้อ ลูกโอ้อย่าสิเฝ้าเร่งรัดปานนั้นที่ละลูกหลาโอ้ย
เอาก็ของพ่อยังไงบีบให้เนาะ
โอ้ยบ่หยอกเด้อ โอ้ยคันสิเฮ็ดปานนี้พอแก่เครื่องก็ซะลูกหลา โ
บีบบังค้านะ บีบบังค้าบ่พอ
อ้ย ลูกมันก็เป็นใจคือกันตัวนี่ คันจักจังสี่นี่ เมียนลูกมันแต่หึงระบ่ฮู้ว่ามันเป็นใจคือกัน
เป็นอะไรพ่อมีแห้งบ่
โอ้แกห่อเสื้อให้พ่อโอ้ แสดงว่าเป็นมวยอยู่เด้อนี่ โอ้ย เอาลูกหลานแก่เลยสร้างคำว่าสิแก่ก็ได้เอาโอ้ แก่หอดทรงให้พ่อ โอ้ยเนาะ มึงตายแล้วมื้อนี้ตายเป็นตายแล้วมื้อนี้ เอ้ย โอ้ โอ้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 ยข่าวเบิ่งจักหน่อยก็น่าปาดโถ โอ้ พี่น้องมันคือใหญ่แท้ ที่จังโตหน่อยๆนะสามคือปัดที่ตู้ ปาด โอ้
หน่อยแต่โตได้พ่อแต่อันอื่นบ่ได้น้อย
บอกคิดว่า น้อยจะโตอีกว่าสันปะโตมาถ่าใส่เสือมึงเหมือนนี่มันนึกปุ๋ยดอกนานพักซี่มึงอะแม่ โอ้ โอ้โอ้ยคุ้มแก่เลยอยู่เอาแก่มันแล้วซะ โอ้ยโอ้ยอย่าสิแก่ออกให้มันหนาว มันหนาวลูกมันหนาวโอ้ยโอเคมันนั่นก็ได้
เอาก็สั่นมันได้สิบีบได้พอมันก็ต้องแก้ออกตัว
โอเคมันนั่นก็ได้ลูกหลา
แก้ออกเบิดนั่นละพอ
โอ้ย
มันจังได้บีบเบิดถึงหมองถึงมอนเด้
มันหนาวลูกหลา อ๋อ ให้บายจักหน่อยก่อนแก ใจเย็นๆลูกหลานใจเย็นๆอ๋อ โอ้ โอ้ เป็นหัวนุ่มเลยมันนี่ซ้ำคือมันใหญ่แท้เนาะ ปาดโตมันสิบ่ล่นปากคุณบ่เนาะนี่เพิ่นบ่เธอนี่ปาดโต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 
เอาพ่อบ่มาของใหญ่บ่
โอ้ยพอกับมักละเนาะปาดแต่ว่าคนตัวน้อยๆก็ใหญ่ๆแต่ว่าแปลกอย่างนึงมันคืองานเด้ลูกหลาจะไปเฮ็ดจังไดมันคืองานไว้ว่าแท้ฮะ
เอา ก็คงบ่ได้ใส่สหอยเด้อ
โอ้ยพ่อก็คือว่าซื้อให้อยู่อายก็ซื้อให้เลยอยู่โอ้ยอดบ่ได้ดอกเว้ย ไม่เห็นมันก็ได้
เอาเลยพ่อเอาเลย
มาลูกมา เฮ้ยเจ้ย หามึง ถอดถอดถอด โอ้ โอ้
เป็นจังไดบาดนี้มักหลายบ่
อีเจ้ย เบิดกูเบิดเลย กูหอดใส่อายหอดหันบาดนี้
มึงถอดออกเองหยัง มึงมาเดี๋ยวนี้พวกกูคืนนี่มา มึงเฮ็ดให้กูคืนแล้วมึงสิถอด
อีเจ้ย มึงมาแต่ตอนไหนดิฮะ
อ้าว มึงสิว่านะเมียว่ามึงกูตีกูยิงไฟมึงขาดใจ มึงมาทุบให้กูไหมเดี๋ยวนี้ คันมึงบอกมาทุบให้กูไหมกูยิงสมองมึง
กูยอมตายซะเจ้ย
ยอมตายค่ะ
ขากูทิ่มซะ
เออขากูก็สิขาแต่ว่ามึงต้องมาเซิ่งกูให้มันแล้วก่อน
โอ้ยกูบ่เซิงกูสิยอมตาย
คันมึงบ่เซิ่งกูสิเซิ่งมึงเอง
อย่านะเจ้ย
มึงสิมาหรือมึงสิบ่มา
เจ้ย มึงไอ้ตนกูเนี่ยเกิดได้ใจมากกูก็บ่เคยมีเมียเป็นผี
แค่ทีว่ามึงหันที่อีโตนกู ก่อนมึงสิตายมึงต้องสีกูให้แล้วก่อน
เดี๋ยวกูสีมึงไอ้กูตายซะเจ้ยเอ้ยโอ้ยกูวายไปไหนจะได้นมกูวายอยู่สมพ่อมัน คือย่านแท้
นี่ละก็เอิ้นว่ากินแล้วเรื่องนี้สีแล้วเรื่องคุณ
เฮ้ยกูบอกท่านได้เห็นพวกเขาครึ่งเดียว
เขาคนเดียวก็เอาเขามาให้มันจำดิ
เฮ้ยกันกูหัวมึง
มึงสิมาหรือมึงบ่มา
กันกู
ลูกปืนนี่มึงว่าไผเป็นกูมึงว่าไผเป็นกูมึงว่ากูเป็นไผมึงว่ากูเป็นไผ
กูสิจักบ่แต่มึงยังบ่จัก
นี่ละเมียพ่อบ้านแอมึงเบิ่งเอา
โอ้ยสมพนมแล้วเนี่ยอันดวงใจพ่อบ้านเนี่ยดึงลาย
เอามาแน่เท่าตะก็บอกนึงน่ะ อย่าคุยมาเลยอย่าคุยมาเลยลายใจบ่ใจบ่
กูบ่ใจหรอกเจ้ย
อะ มึงอย่ามา
โอ้ยเจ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 ้าเถือกัน อันควบ
โอ้ เบ้าว่าถือกันบ่
โอ้เถือกัน
อ่ะ
อัน
มาเร็วๆ
โมเมนต์จังสาร กูสิจ้างเงินมึง
อ่ะ
กูสิจ้างเงินมึง
จ้างเงินคอย
เออ
จ้างเงินคอยเจ้าสิเฮ็ดคอย
บ่แม่น
บ่ต้องจ้างมาเฮ็ดโลด
หมายความว่าเรื่องที่เฮามีหยังกันนี่มึงอย่าไปหาเว้าบ้านเหนือบ้านใต้อย่าไปหาเว้าตัวทีตัวแดนกูอายคน
โอ้ยบ่เว้าดอกบ้านเหนือบ้านใต้ขอสิได้เว้าแค่อยู่บ้านคุ้มสว่างนี่ล่ะ
โอ้ย
ขอสิไปนั่งเว้าตั้งแต่อยู่
มึงสิเอาตัวให้กูสิให้เงินมึงนะ
ใจเงิน
เออ
เท่าไหร่
100,000
100,000
เออ
จ่ายมาเลย
ติดดีไปก่อน
บ่จังน้อยมันแจ้งนี่กูสิไปนำเอาน้ำผู้ใด
เอาทั้งหมดนะ
มึงมาเต่ามาหัว เพราะฉะนั้นมึงต้องเอามาเขาให้มันจำได้ไหม
มือคีย์บอร์ด เฮ็ดให้เนี่ย
มึงมาทำมาเอาให้ใครผู้นั้นใครผู้นี้ คันกูจะตีมือขี้บากูตีแล้วตัวข้ามพ้น
โอ้ย มาซอยก่อยแม่เจ้าหัน มาเฮ็ดให้ยายเจยมันเดียวไอ้ก่อยแม่ อันเด้พ่อยังมันใส่หมวกแล้วหนีจ่อย
ผู้ใดสิมา ไอ้สิมา อย่ามาเด้อ มึงมาเดี๋ยวนี้
เจ้ยกูยอม
เอ๊ะ
ไอ้กูตายกูก็ยอมตายซะเจ้ยอีหัน
มึงนี่มันโทษ มึงอย่ามาผีด้วย
กูบ่อยากมีเมียเป็นผีเกิดมาชาติเดียวก็ได้
มึงอย่าสู้มาเบามึงได้เห็นกูแล้วมึงก็ว่ากูเป็นผีเป็นเปรต
พอแล้วกูเอาเขาครึ่งนึงยังมา
ก็นึงกับทำเฮ็ดคือเก่าหันหลัง
พอแล้วเนี่ย
ห่วย มาสร้างเป็นสร้างโพดสร้างโพบอกมู่บักเตงเท่
พวกกลัวกันสิตายพี่น้องเอ้ยมวนซ้ำแจงเด้อ
เป็นแบบมีปืนนะคูเลย
ขามันถิ่มเบิดเนาะ
อย่าลืมเด
ขามันถิ่มกั้บตัดกล้วยมันไว้
อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมีงานอย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหาสาวบางอ่อนเด้
ที่ตัดไปเห็นยังกันจูดมันถิ่มน้ำกันตัวกันสิขาดิน
อ
เอาไว้เฮ็ดหลอดตากแดดหนึ่ง
ตำนานใหม่เพชรพลานไซเด้อพี่น้องเด้อถือใจพี่ใจน้องเอาตามใจเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
โอ้ย นี่บอส สินค้าโอท็อปคือเขาว่านั่นบ่
มานี่มึงดู มึงมานี่มึงนั่งลงนี่ มึงนั่งลง นั่น
นั่น
บ่เห็นบ่อีเมแต่ละว่าเอาไปใส่ออมกิเลส
โอ้ย
ขามาทิมบ่พี่น้อง ขาไปจงไว้ จงส่วนใดแม่ จงส่วนนั้นออมใส่ขี้เหล็กเนาะแม่เนาะสิแสบเนาะ
โอ้
ว้า
มันสิถืออยู่อีหลี
ไอ้ มึงเห็นไว้แม่แต๋วมาแล้วมึงบ่อยากบอก ฮะนี่แม่กูได้บ่แม่นแม่มึงไหน
แล้วไทยน่ะ9 บาทแล้ววะบ่อยค่ะ
ไทยบ่ได้ดอก20 บาทไทยบ่ได้
ขอบใจเด้ออีเวเด้อโอ้ยสิห้องให้ช่วงว่าเกิดเด้ออีเวเด้อ
โทษมันโทษ อันมอมแม่เสด็จน้องเอาอันนั้นขึ้นมา เครื่องประหารหัวหมามังกร
โอ้ย
นี่ ขอบคุณหลายๆได้แม่เอ้ยอยู่ดีมีแห้ง
ไทยอยู่ยังเป็นเครื่องประหารเมื่อก่อนบ่เป็นประหารหัวสุนัข โอ้ ที่เปิดสารไข่ฟงนะบ่ โอ้ยขอบใจเด้อแม่เด้อ
การพระบุตรจิน ข้าผู้น้อยขอคารวะ ขอบคุณหลายๆนะแม่เด้ออยู่ดีมีแห้ง
บักแสงเพชร แต่การมันไอ้สูง
จัดการ
มันสิไปใส่บัดนี้ฮะ
พี่น้องเฮากำลังเมื่อพี่น้องบ่เบิ่งอันเขาโต้เขาเชิญเนี่ยพ่อ
โอ้ย กูละลง กูละลงเสือมึงตั้งโดนมึงเฮ็ด
ขอบใจขอบใจ
พูดทำลายพ่อกูอีกฮะ ทำลายพ่อกูอีกบอก เอาเลือดข้อมันออกไอ้ เอ้ยแบบนี้จะมันเป็นคนบ่ดักบ่ดี
บักละ บักละ ตอนมันสั่งให้มึงไปขาพ่อมึงหนนะ มันบอกให้จังไหนมันบอกให้เอาเสื้อผูกข้อแกมันตี
แมนแมนตะเต้ย
เพราะฉะนั้น <laughs> เฮ็ดอีเจย <laughs> มันเขามาเลียเบิ่ง
ເຮີ້ຍ.
ເປົ່າພຸ້ນກິນ ເອົາລາກພະສຽນອອກ ເອົາອອກເລີຍ.
ເຈີຍ ເອົາສຳສົມວ່າພະຄວນຊະເຈີຍ.
ບໍ່ຕ້ອງ.
ໂອ້ ເຈົ້າເຮັດດີໆບໍ່ນີ້ເຈີຍ?
ເອົາມັນສະສົມໄປເລີຍປະເຈ້.
ໂອ້ຍ ຈ້າງກູ 50,000 ເກືອກູມາທໍລະມານແທ້ເນາະ ຫາເອີຍ.
ມັນແກ່ບັກໄວໆ ມັນແກ່ຈັ່ງໃດ? ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່ວ່າມັນແກ່ຈັ່ງໃດນະ? ໂອ້ ມັນແກ່ຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ເອີ ເຈີ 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 ເຈີ.
ເອົາ ພໍດຶງຄ່ອຍໆແຮງນີ້.
ໂອ້ຍ.
ເຂົາຈ້າງແລ້ວ ເຂົາຈ້າງແລ້ວ
ເຂົາຈ້າງແລ້ວ ເຂົາຈ້າງແລ້ວ
ເຂົາໄທເອົາ ເຂົາໄທ
ໂອ້ ມາໄຖ່ໂຕມັນບໍ່ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ຄັນເຈົ້າບໍ່ເອົາກໍເອົາມາໃຫ້ຂ້ອຍຊະ.
ມາໄຖ່ໂຕ.
ໄປ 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 ໄອ້ເຕ້ຍ
ໃຈເຢັນເດີ.
ເອົາມັນໄປທໍລະມານຢູ່ຄຸກພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົ້າ
ຄຸກແຕ່ມັນສ້າງຂຶ້ນມາ
ເບວ ເບວ
ເຈົ້າສຽໄປທໍລະມານຈັ່ງໃດ ອີແມ່ລາວຖ້າຂໍເພງຢູ່ຫັ້ນແໝ. ກໍລຳເພີນລາວວ່າ.
ເອົາມ່ວນຊະ
ເອົາທ້ອງມ່ວນຕົວເນາະ. ຂອບໃຈເດີ.
ອ່ະ
ໂດຍ ໂດຍ
ເດີນເພີນແພນໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງ
ມາບ້ານໃດນີ້? ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ຂໍມອບຂອບໃຈກັນແລ້ວກັນເນາະ ທັງພີ່ທັງນ້ອງເຮົາ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ສຳລັບລາງວັນໜ້າເວທີ ໂດຍ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ມອບໃຫ້ອີແມ່ມືສັງຫານເອົາໄປ.